สวัสดีจ้ากระปุก วันนี้เป็นวันที่2ที่เขาออกลูกนะคะ เอากะละมังมาจับให้เขาใส่พื้นจะได้ไม่เปียกเพราะว่า แม่เขาจะซักผ้าเดี๋ยวพื้นเปียก กระปุกจ๋า กระปุกขอดูลูกหน่อยเด้ กระปุก เข้าก็เข้าไม่ได้อย่าว่าแต่หมาเข้าเลย คนจะไปดูก็เข้าไม่ได้ เกะกะไปหมดเลย เดี๋ยวเข้าไปดูตะปุกที
จับมันทำหมัน เด็กอะตัวผู้มันเต็มหน้าบ้านหรอไหม จับตัวเมียทำหมันมันก็ไม่มี
อะไรก็จับตัวเมียทำหมันจับตัวเมียทำหมัน เนอะที่ตัวผู้อ่ะไม่เห็นทำอะไรกับมันเลย อะไรก็โยนให้ตัวเมียเจ็บให้ตัวเมียเจ็บ แหม ไหนขอดูลูกหน่อยเด้ ไหนลูกหนูอ่ะ เอาลูกอยู่ไหน อ๋อนี่ลูกเขากินนมอยู่
ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อลูกเขากินนมอยู่นะจ๊ะลูกเขากินนมอยู่ ลูกเขากินนมอยู่ปุ๊บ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  อันไหนไหนดูลูกดูลูกดูลูกอ๋อลูกให้ลูกกินนมเหรอ อันนี้ลูกเขาแบบซุกอยู่ข้างใต้กินนมอยู่
ตัวผู้ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้จ้ะแม่ เอากระปุกขอดูหน่อยนะ เขาปุกขอดูหน่อยเขาคงห่วงลูกเขา ดูไม่ออกว่าผู้หญิงผู้ชายกระปุกเขาห่วง เอ๊ะดูไม่ออก เขาห่วงลูกเขา เขาไม่ยอมให้ดูกระปุกเขาไม่ยอมให้ดูลูก ปุกห่วงลูกเหรอขอดูหน่อยไม่ได้ไง ดูไม่ออกเดี๋ยวเอาไว้ ให้เขาโตกว่านี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่าตัวผู้ตัวเมียว่าดูไม่ออก เขาไม่ยอมให้ดู ไหนดูหน้าตะปุกสิคนห่วงลูกเอาหมาห่วงลูกเอาปุกหมาห่วงลูก หมาห่วงลูกให้ดูน้องให้ดูน้องอ๋อน้องนั่นเลยขาน้อง
นั่นแหละแม่ก็จะซักผ้าแล้ว
แล้วยังไม่ซักหรอก
ไหน ไหนกูดูเอง
อ่ะเดี๋ยวพี่อ้วนมาดูพี่อ้วนมาดูลูกกระปุกมันดูดนมอยู่
นี่ไหนดูหน่อยจี
ดูไหนจี้อ่ะพี่อ้วนยืม
ตัวเมีย
กระปุก
ตัวเมียเลย
ไหน
ตัวเมียเนี่ยตัวเมีย
โอ
อ๋อมีจิมมี่เอาตัวเมียโอ้ยพี่อ้วนหยิบมาดูตัวเมียแต่ปุกก็ห่วงลูกเขา
้ตายห่า โอ้ยมีอยู่แค่ตัวเดียวนะยังตัวเมียอีก
สรุปว่ากระปุกได้ลูกผู้หญิง กระปุกได้ลูกผู้หญิงค่ะ โอเคไม่กวนกระปุกแล้ว bye bye กระปุก bye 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 bye